คุณหมอหมดแรงแล้วนะครับ ต้องหาอะไรจับนิดหนึ่งนะครับผมจะเล่นน่องนะครับ ฝ่าเท้า ต้นขาแล้วก็ก้น ย่อค้างไว้ เอามือจับบาร์จับเสาไว้ แล้วก็เขย่งปลายเท้าค้างไว้สองวิ แล้วค่อยๆลง เขย่ง ลง เขย่ง ลงนะครับ ลองนับดูเอาสักยี่สิบครั้ง ลองดูนะครับ ใครไหวลองดู ใครไม่ไหวก็ช่วยไม่ได้นะครับ ลองฝึกดูถ่ายผู้ชายให้ดูหน่อยละกันนะครับ ถ่ายทุกคนก็ไม่ต้องทำงานพอดี ใครจะมานั่งตัดต่อทั้งวันถูกไหมครับ ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับ นักเรียนค่อนข้างตั้งใจนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่มีระเบียบวินัยมากๆ ออกกำลังกายอย่างน้อยๆเนี่ยสามวันต่อสัปดาห์นะครับ บางวันอาจจะมาเล่นเองบ้างนะครับ พักผ่อนไม่ค่อยดีนะ ทำแต่งานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นคุณหมอเนี่ยผมนับถือเลยนะครับ มีความฟิตแล้วก็ตั้งใจทุกคนนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมหน้าท้อง เอาง่ายๆผมให้คุณหมอถือดัมเบลสองกิโล เหยียดแขนตรงๆ จริงๆท่านี้ผมเล่นบ่อย แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเล่นได้ ผู้หญิงจะแข็งแรงกว่า เพราะว่าฝึกบ่อยแกนกลางลำตัวนะครับ bodyweight แต่ผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยได้ฝึก เพราะฉะนั้นผมให้คุณหมอเล่นกี่ครั้งให้ทาย สิบครั้ง ยี่สิบตะคริวกินแน่นอนนะครับ พับตัวขึ้นยกคางชิดอก ยกขาดัมเบลมือเจอกันตรงกลาง หายใจออก เหยียดแขนลง เหยียดขาลง เอาหัวลงไว้ที่พื้น หายใจเข้า ทำแบบนี้ให้ได้สิบครั้ง พักนานนิดนึงและเล่นสามเซต อันนี้ถึงจะไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่เป็นตะคริว ค่อยๆฝึกไปก่อน เล่นเบาๆพักนานๆ โอเคไหมครับ อันนี้ sumo squat นะครับ ผมน่าจะให้คุณหมอถือน้ำหนัก ยี่สิบสองจุดห้า กิโลนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ สิบห้า กิโล สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆ เพราะว่าขาเริ่มอ่อนละนะครับ เราเล่นขามา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เล่นท้องไปสองท่า เล่นขาไป สี่ถึงห้า ท่า เพราะฉะนั้นผู้ชายไม่ค่อยได้ฝึกขา ขาจะเบาๆนิดนึง เดี๋ยวเขาทำงานต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องหนักมากจนเกินไป ลองดูนะครับ กระชับขาด้านในนะครับ ย่อลงหายใจเข้า ยืนขึ้นหายใจออก
สามเชิดอกขึ้นดูกระจก สี่ลงหายใจเข้าขึ้นออกห้าขาด้านใน หกนะครับ ต่ำๆเจ็ดได้อยู่ แปด
ฝึกกล้ามเนื้อรวมๆ ท้องแขนหลังขา แพลงขาสูงนิ่งๆ หนึ่งนาที สั่น ถือว่ายากมากๆ ลองเพิ่มน้ำหนัก ห้า กิโลลองดูนะครับ คุณหมอบอกไม่ไหวตั้งแต่ สามสิบ วิ เพราะฉะนั้นต้องฝึกเหมือนกันนะ ในพวกแกนกลางลำตัวเนี่ยสำคัญเหมือนกัน เราจะเคลื่อนไหวแล้วก็ทำงานแบบใช้ฟังก์ชันได้อย่างดีนะครับ เราออกกำลังกายเรามีกล้ามแล้วสุขภาพดีแล้วเราต้องใช้งานได้ด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งคนที่ผมคิดว่าอยากให้เขาแข็งแรงนะนะครับ เพราะผมรู้ว่าคุณหมอทำงานเยอะนะครับ เทรนไปก็คุยกันทั้งวันน่ะนะครับ นี่ก็คือเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ หนึ่งนาที สามเซต อันนี้ไปเล่นท้องข้าง ผมอยากให้เล่นท้องข้างนิดนึง side plank คุณหมอบอกโอ้โห มันเหนื่อยกว่าเล่นเครื่องอยู่นะ เพราะฉะนั้นลองดูคุณหมอลองเกร็งดู สามสิบ วิ ผมเล่นสองเซตนะ ข้างละ สามสิบ วิ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยากเกินไป สามเซตน่าจะระบมนะ มันจะรู้สึกแบบสีข้างแบบเหมือนโดนคนเอาไม้ตี เหมือนโดนเตะซี่โครง มันจะหนักนิดนึงนะ ลองเกร็งๆดูนะครับ มือใหม่แนะนำให้ให้เอามือวางสองมือนะ ใครที่ยังไม่เก่งไม่ต้องไม่ต้องแพลงมือเดียว นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ดูนะครับ โคลงเคงโคลงเคงจะล้มไม่ล้ม
ถ้าโดนก็โอเค เอาขาซ้อนกัน โอเคครับ เชิดอกขึ้น อ่า มองไปข้างหน้าครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ แข็งแข็งไว้นะครับ ผมขอ สี่สิบห้า วิ เอาลองดู side plank ไปครับ แค่เล่นแล้วรู้สึกก็ถือว่าดีนะครับ ยี่สิบ วิผ่านไป ลองดูครับ ได้อยู่ครับ หายใจเข้า หายใจออก ไป
ขาสั้น